ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมอีกแล้วครับปามีกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดยำแหนมครับใส่แหนมหมูครับ ก็ได้แหนมหมูมาก็แต่บ้านครับผู้เฒ่าส่งมาให้ครับแล้วก็ว่าสิเฮ็ดแหนมครับเอาไว้ยำใส่กันครับ วัตถุดิบเราก็เท่าที่เห็นนี่ครับมีข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้านี่ครับหุงเรียบร้อยแต่ก็บ่ต้องหุง แฉะครับหุงพอแข็งๆจักหน่อยให้มันเป็นเม็ด แล้วก็มีพริกแกงครับ แล้วก็ มีไข่ แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งแล้วก็บักพร้าว ขูดครับ แล้วก็ใบใบชะพูครับ หรือผักอีเลิศนะครับ เอาไว้ห่อครับ พอได้วัตถุดิบกันแล้วก็ ไป เริ่มเฮ็ดกันเลยครับผม ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ นำข้าวมาที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาบักพร้าวที่เราปั่นนะครับเป็นบักพร้าวแก่นะครับแต่บ่ได้คั้นเนาะกับกะทิอะครับเอาโปรยลงไปเลยครับผม โปรยใส่กับข้าวที่เราเตรียมไว้ครับ หาภาชนะหรือหม้อใหญ่ๆเลยครับไว้คนเดี๋ยวมันสิล้นครับ <laughs> ก็โปรยลงแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ คนจนว่าคลุกมันจนว่ามันเข้ากันพู้นนะครับ ใส่ก็กะเอาครับตามพอประมาณตามเจ้าของมักครับบ่ได้ตวงให้เด้อครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ โปรยคนให้มันเข้ากันแล้วก็เอา เอาไข่ครับผม เอาไข่ ที่ว่ามาตี ตีใส่กับพริกแกงครับเพราะว่าเอาพริกแกงมาใส่แล้วมันอีเข้ากันยากเอาพริกแกงกับไข่ใส่กัน แล้วก็ตีตีให้มันเข้ากันแล้วก็ ใส่น้ำปูน้ำปลาให้ชูรสรสดีก็ว่ากันไปครับกะเอาครับ พอได้เรียบร้อยแล้วก็นำมาเท ใส่ข้าวที่เราคลุกกับ อัน บักพร้าวนี่ครับแล้วก็ คลุกอีกเทื่อหนึ่งให้มันเข้ากันครับพอให้มันเข้ากันดีแล้วเด้แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ครับผม พอใส่ใบมะกรูดแล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากันอีกเทื่อหนึ่งครับผม คลุกให้มันเข้ากันแล้วก็ ซิมเบิ่งครับ หรือว่าบ่ซิมก็ได้ผู้ใดว่ากล้าว่าเหม็นแล้วครับ ซิมเบิ่งก็อันมันจืดมันเค็มมันจางมันหยังก็ค่อย ปรุงใหม่ครับ พอจากนั้น แล้วก็เราก็ นำมาปั้นครับผม ปั้นเป็นก้อนครับก้อนแปก้อนกลมก้อนน้อยก้อนใหญ่ก็แล้วแต่มักครับสำหรับผมก็ก้อนประมาณส่ำนี้นะพอกำปั้นนี้นะครับ เป็นวงรีจักหน่อยครับ ปั้นปั้นปั้นจนว่าเสร็จแล้วครับปั้นเสร็จแล้วเราก็เตรียมค้างกระทะไว้ครับบัดนี้ ค้างกระทะแล้วก็ตั้งไฟไว้ให้น้ำมันเดือดๆพอน้ำมันเดือดแล้วก็ ก่อนเราอีเอาลงไปทอดเราก็ต้องเอาอันก้อนแหนมที่เราปั้นไว้นะครับ เอามาจุ่มใส่ไข่ก่อนครับจุ่มใส่ไข่ ให้มันชุ่มๆแล้วก็ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็เอาเอาลงไปทอดเลยครับ ทอดจนว่ามันเลี่ยง หุยๆพอกรอบๆจักหน่อยกรอบข้างนอกจักหน่อยแล้วก็เราก็ เอาขึ้นมาพักน้ำมันไว้ครับ ทอดไปเรื่อยๆครับจนว่ามันเสร็จเบิดแล้วนะครับพอเสร็จแล้วก็ เราก็ทอดไข่ที่เหลือที่เราจุ่มบ่เบิดนะครับเอามาเฮ็ดเป็นไข่ฟูครับ น้ำมันเดือดๆนี่ทอดลงไปเลยครับมันก็อีฟูกรอบเองครับเอาไว้โรยหน้าครับผม ก็น้ำมันก็สีดำเลยนะครับทอดก็ทอด แล้วแล้วก็มาทอดใบมะกรูดครับหรือว่าบ่ทอดก็ได้แล้วแต่คนมักครับทอดไว้กินครับ สำหรับผมมักใบมะกรูดก็เลยทอดไว้กินครับพอทอดใบมะกรูดแล้วแล้วก็ทอดบักพริกแห้งครับ ทอดบักพริกแห้งก็ต้องลดไฟอ่อนๆเด้อครับผม หรือบ่ก็น้ำมันเดือดเราก็ปิดแก๊สไปเลยครับแล้วทิ้มลงไปแป๊บเดียวครับบักพริกนะเดี๋ยวมันสิไหม้โพดครับ พอทอดเสร็จแล้วก็ เอาใส่ถาดเดียวกันนะครับมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตากินบ่ครับผม แล้วก็ ไปสู่ขั้นตอนยำกันเลยครับผมมันเนี่ย ครับเข้าสู่ขั้นตอนยำก็ เราก็ เตรียม มะนาวครับ ผ่ามะนาวไว้เป็นซีกซีกๆแล้วก็เอาในมันออกครับผม พอเตรียมมะนาวแล้วแล้วเราก็ เตรียมภาชนะครับ ภาชนะเอาไว้คนยำครับ หรือว่ากะละมังครับ เราก็เอา เอาแหนมเข้านะครับมา บี บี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  ให้มันใส่กับ กะละมังนะครับ ประมาณสองลูกสามลูกก็ว่ากันไปสำหรับผมก็ว่าสิยำประมาณสามลูกนี่นะครับผม ก็ บีไปก็โอ้ เกือบล้นกะละมังครับ จนได้ ไปเปลี่ยนเอาหม้อหุงข้าวมาครับหม้อหุงข้าวก็ซ้ำๆกันนะแต่มันอีสูงสูงกว่าครับผม พอบีให้มัน เข้าให้มันละเอียดแล้วก็ เอาแหนมครับมาปาดใส่ครับผมแหนมหมูนะครับ กำลังพอดีกินครับออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงครับ ปาดใส่ก็จักสองห่อสามห่อครับแหนมหมูผู้เฒ่าเฮ็ดมาให้ที่บ้านนะครับส่งมาให้ครับ มัดใหญ่อยู่เด้อครับผมใส่ก็ประมาณสองสามก้อนนะครับพอใส่กันแล้วก็คลุกเคล้าคนให้มันเข้ากันครับผม พอเข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งครับว่ามันบ่เปรี้ยวหรือจั่งใดก็บีบบักนาวใส่ครับบีบบักนาวที่เราเตรียมไว้นะครับผม บีบใส่แล้วก็ เราก็ปรุงรสครับผมนะอีใส่น้ำปูน้ำปลาให้ชูรสรสดีอีกเทื่อนึงก็ค่อยว่ากันครับผม แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันเรื่อยๆนะครับผม จนแซ่บจนพอใจพู้นเนาะครับจนแซ่บบักคักพู้นนะครับ แล้วก็ เตรียมเป็นกินครับ ใส่บักพริกใส่หอมเข้าไปกันแล้วว่าเตรียมกินครับ แล้วก็มีบักถั่วดินนำครับถั่วดินคั่วครับ เอามาโปรยใส่ครับโปกหน้าครับ แล้วก็เป็นอันว่ากินครับมื้อนี้กินก็ว่าแซ่บบักคักเนาะมื้อนี้แล้วก็ให้หนุ่มน้องหงโตนกินนำครับ ไปเบิ่งน้องหงโตนกินกันเลยครับผม
เสียดายหนังเลยอืม
หาแต่หนังหมูเด้อเป็นไดเออได้ไข่แล้วบัดเนี่ยเพิ่นแหละใส่คำเดียวก็ได้หรอกบ่ว่าดอก
ยังผัวว่าเพิ่งจำอืม
อืมแซ่บบ่
เอาเอาครับ
อืมแซ่บบักคัก เป็นไดกินหมดไหมเนี่ย
อืม
ฮะ หมดปาด
อืม
แซ่บบักคัก ดึงหูก็บ่ออก
เอาอิ่ม
ไผมากก็บ่เอิ้น
อ่าอยู่ใส่อิ่มแล้ว
<laughs> อื้อแซ่บบ่ซอยเบิ่งดิอุ่นแซ่บบักคัก ดึงหูก็บ่ออก
ออกอยู่ถ้าอิ่มแล้ว
ไผมากก็บ่เอิ้น
เอิ้นอยู่อ้าว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม